ก็จะขอ แนะนำบรรดาครูผู้สอนหรือครูผู้สอบ สำหรับครูที่เข้าไปให้การแนะนำศิษย์ นี่ก็ยังรู้สึกว่าบางทีเพราะว่าเป็นของใหม่นะ ฉันยังไม่ถือว่าใครทำผิด ทุกคนมีเจตนาดีแล้วก็ทำถูกทุกคน แต่ถ้าว่าในบางกรณี บางทีเราจะนึกว่าคนผู้มาฝึกใหม่ จะมีอารมณ์จุ๋มจิ๋มเหมือนเรา ตอนนี้ก็เลยเกิดการเข้าใจผิด จะไปฝึกเขาในตอนต้นว่าเห็นคนนั้นไหมเห็นคนนี้ไหม เห็นพระอะไรเห็นเทวดาอะไรอย่างนี้ในตอนต้นยังไม่ควรฝึกเพราะว่าเป็นของเล็กน้อย ขอให้ครูผู้ฝึกทั้งหมด ตั้งจุดสำคัญไว้ว่าอันดับแรก ศิษย์ผู้รับทำการฝึก มีอารมณ์แจ่มใสหรือไม่ แต่ก็จะไปโทษว่าคนใหม่นี่ไม่แจ่มใสก็ไม่จริง บางคืนที่ลงไปด้วย เมื่อใช้เจโตปริยญาณ เข้าตรวจจิตคนที่เข้ามาใหม่ บางคนก็แจ่มใสละเอียดละออมาก แจ่มใสสะอาดบาง ท่านผู้นี้เวลาเข้าไปถาม เวลาเขาตอบไม่มีอะไรขัดข้องและตรงตามจุดประสงค์ทุกอย่างตามความเป็นจริง แต่บางท่านก็รู้สึกว่ามีอารมณ์ใสนิดหน่อยตามขอบ ภายในบางทีมีสีแดง บางทีก็มีสีดำ ถ้าท่านที่มีสีดำมากนี่มีอารมณ์มัวมาก สีดำเป็นปัจจัยของโมหะ ว่าสีดำเป็นอารมณ์ของกังวล ถ้าว่ากันตามสภาพของจิตถ้าจิตมีสีดำมากก็มีกังวลมาก มีสีดำน้อยก็มีกังวลน้อย ถ้าอารมณ์จิตของนักปฏิบัติที่มีกังวลอยู่นี่ การปฏิบัติของเขายังถือว่าไม่มีผลอะไรจริงจัง ฉะนั้นคำตอบที่ตอบออกมานั่นเรารู้ว่าเขาตอบผิดหรือตอบถูก แต่เมื่อคำตอบที่ตอบมาครูก็ยังไม่ควรจะปฏิเสธว่าเป็นการตอบผิด ด้วยเพราะว่าด้วยเจตนาจริงๆเขาอาจจะตั้งใจตอบให้มันถูก แต่ว่าอาศัยอารมณ์ของโมหะเข้าไปครอบงำจิต เนื้อความกังวลเข้าไปครอบงำจิตไอ้ตัวกังวลนี้ก็มาจากโมหะกิเลส เรียกว่ากิเลสก็ให้ชัด ในด้านของสัญญาสิบ ความกังวลนี้ก็มาจากอวิชชา ฉะนั้นในเมื่อจิตเขายังถูกครอบงำอยู่ด้านของอวิชชาและโมหะ ความเห็นความรู้สึก ก็อาจจะพลาดพลั้งไปบ้าง อย่างนี้ครูก็อย่าค้านตรง ที่ว่าถ้าเขาตอบผิด จงคิดว่าคนที่มาฝึกใหม่ทุกคนเหมือนกับเราสอนโรงเรียนอนุบาล อย่าเข้าใจว่าเขารู้เท่าเรา และอีกประการหนึ่งอารมณ์ของเราเองก็เหมือนกัน บางวันมันก็มัวบางวันมันก็ดี ฉะนั้นครูทุกคน ต้องอาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ก่อนที่ออกไปฝึกหรือสอบถามผู้นักศึกษา ก็ขอให้อัญเชิญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้ามาประทับอยู่ในจิตของเราเสียก่อน ให้เห็นองค์สมเด็จพระชินวรอยู่ภายในและภายนอกก็ได้ ในการสอบถาม เมื่อรับคำตอบจากศิษย์ จิตเราก็ถามพระพุทธเจ้าว่าถูกหรือผิด ในประการที่สองถ้าศิษย์มีอารมณ์มัว ก็จงให้ใช้พิจารณาขันธ์ห้าให้มาก ตามแบบฉบับที่ดีที่สุดก็คือแบบฉบับที่สอบแป้วน่ะดีที่สุด เพื่อการตัดขันธ์ห้า ตัดความกังวล เป็นปัจจัยจุดหนึ่ง ที่ให้จิตมีความสว่าง และประการอีกประการหนึ่งบางทีอาจารย์ผู้สอน เห็นสภาวะจิตของศิษย์ ไปอยู่จุดนั้นจุดนี้แล้ว แต่ว่าลูกศิษย์บอกว่าไม่รู้ ไม่ได้ไป อันนี้ครูจะต้องรู้ว่าอารมณ์ของจิตมันมีอยู่สองอย่าง นั่นก็คือหนึ่งจิต คำว่าจิตนี่เป็นหลักใหญ่ของกระแสที่ที่มีความรู้ เหมือนกับดวงไฟที่เราจุดอยู่ เมื่อเราจุดไฟตะเกียงแสงไฟมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าแสงสว่างที่สาดไปบริเวณรอบภายนอกนั่นไม่ใช่ดวงไฟ มันเป็นแสงสว่างจากกระแสของไฟที่จุดออกไป สภาพของจิตก็เหมือนกัน จิตมันเป็นตัวรู้ แต่ว่าอารมณ์ที่ไปกระทบสัมผัสรอบๆภายนอกเขาเรียกกันว่าเจตสิก คือเป็นกระแสของจิตที่เข้าไปรับทราบ ฉะนั้นบางทีครูบาอาจารย์เห็นศิษย์สมมติว่ายืนอยู่หน้าพระจุลามณี แต่ความจริงลูกศิษย์ไปได้จริง แต่อารมณ์โมหะที่เราเรียกกันว่ากฎของกรรม ถ้าจะเรียกกันว่ามารก็ต้องเรียกกันว่ากิเลสมาร มันเข้ามาบังอารมณ์จิตของศิษย์ จนกระทั่งไม่สามารถจะรู้สึกตัวแม้แต่ความรู้สึกว่าเวลานี้อารมณ์อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ครูก็จงอย่าเคี่ยวเข็นลูกศิษย์ให้เกินไป จงพยายามให้ตัดขันธ์ห้าให้มาก ให้ตั้งใจนึกถึงบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำช้าๆสำหรับผู้เป็นศิษย์ เมื่อรับคำแนะนำของครูต้องคิดตามทันทีไม่ใช่อย่าไม่ใช่ไม่ใช่รอครูพูดจบ ดูตัวอย่าง ประวัติของคุณโยมปิ่นนั่นดีที่สุด คุณโยมปิ่นบอกว่าหลวงพ่อพูดเร็วเท่าใดแล้วก็เร่งจิตเร็วเท่านั้นนั่นถูกต้องที่สุด ฉะนั้นประวัติคุณโยมปิ่นนี่ นักปฏิบัติที่ยังมีจิตไม่เข้าถึง ควรจะเอาไปฟัง แต่เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาขายเทปอีกไม่ขายขาดทุนอยู่แล้วนะ ไอ้เครื่องบันทึกเสียงหรือว่าแผ่นเทปที่ซื้อไปเนี่ยที่เฉลี่ยแล้วมันขาดทุนอยู่มาก ถ้าคิดแต่ค่าคาเสตมันก็ไม่ขาดทุน เวลานี้เสียงเพลงเขาขายกันตั้งสี่สิบบาทเศษ สำนักอื่นเขาขายกันสี่สิบ สี่สิบห้าบาทบ้างหกสิบบาทบ้าง สำนักตรงนี้ยังยี่สิบห้าบาทอยู่ แต่ว่าทำไมถึงกล้าทำก็เพราะคิดว่ามันเป็นธรรมทาน การเสียทรัพย์ ซึ่งเป็นทรัพย์ภายนอกที่เป็นโลกิยทรัพย์ แต่ถ้าว่าผู้ปฏิบัติได้มาซึ่งอริยทรัพย์สำนักพอใจ แล้วก็ถือว่าเป็นกำไรในความดีที่มีคุณสูงสุดดีกว่าโภคทรัพย์ เพราะถ้าจะพูดกันอีกทีอีกทีก็หมายความว่ายอมซื้อความรู้ความดีให้แก่ท่านผู้หวังดีในการปฏิบัติในพุทธศาสนา เราพูดเป็นภาษาไทยชัดๆก็เรียกว่าครูยอมซื้อยอมซื้อตำราให้ลูกศิษย์ นี่เป็นอันว่าถ้าเทปปฏิบัติที่จะไปฟังที่บ้านก็ยังไม่ได้ฟังของทุกคน ถ้าเทปฝึก ที่ฟังแล้วก็รู้สึกว่าของแป้วน่ะดีมาก เพราะว่าฟังของแป้วแล้วรู้สึกเหนื่อยเกือบขาดใจตายเลย ต้องใช้เวลาพิจารณาแนะนำในการตัดอารมณ์อยู่ตลอดเวลา แต่ความจริงอันนี้จะดี ถ้าผู้ฝึกใหม่ได้เทปนั้นไปดี ในเวลาฟังก็อย่าฟังให้มันผ่านหู เขาสั่งให้ตัดแบบไหนพิจารณาแบบไหนแล้วก็ทำตามนั้นคิดว่านี่เป็นคำสั่งเพื่อเรา เพียงเท่านี้แต่ฝึกที่นี่ไม่ได้ไปฝึกที่บ้านมันก็ได้เขาไม่ได้ห้าม ฉะนั้นขอบรรดาท่านผู้เป็นผู้นักฝึกเพื่อผลแห่งความดีของท่าน เมื่อเวลาผู้แนะผู้แนะนำเขาแนะนำอะไร ให้จับถ้อยคำทุกถ้อยคำและจิตกำหนดไปตามนั้น รายการที่สองต้องมีความเข้มแข็งของจิต เขาบอกว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่นั่น เราก็จิตพุ่งไปที่นั่นจิตตั้งไว้ตรงนั้นว่ามันอยู่ตรงนี้แน่ไม่เห็นไม่หนละเป็นเล่นกันแบบตาบอดคลำช้าง เราบอกว่าท่านจงตามพระพุทธเจ้าเข้าไปในเขตพระจุฬามณี เราก็พุ่งจิตไปว่าตรงนี้แหละพระจุฬามณี นี่เป็นการฝึกวิชาสามและอภิญญาเขาใช้กันแบบนี้ ไม่ใช่อยู่ๆก็จะโผล่ขึ้นมาเฉยๆ และตอนนี้ถ้าครูก็ถามว่าเห็นพระจุฬามณีไหม จงอย่าลืมนะว่าลูกศิษย์นั้นไม่ได้เอาตาไป เอาแต่ใจไป การรู้การเห็นทุกอย่างอยู่ที่อารมณ์สะอาดและสกปรกของจิตไม่ใช่มองด้วยลูกตา ก็ใช้จิตพิจารณาว่าใช่ พระจุฬามณีนี่สีอะไรวะ ถ้าบอกว่าสีแดงต้องใช้อารมณ์แรกแดงเป็นแดงเขียวเป็นเขียว ตัดสินใจแบบทู่สีแบบนี้มันเรื่อยไป และสำหรับครูผู้ฝึกก็จงระวัง ถ้าจิตของเราละเอียดกว่า ตามธรรมดาจิตของครูย่อมละเอียด มีการสัมผัส อยู่บ่อย แต่ก็จงอย่าลืมนะถ้าครูที่ไม่ใช่พระอรหันต์ บางวันจิตใจมันก็ หมุนหมุนเอาเหมือนกัน อันดับแรกจงให้กำลังใจกับลูกศิษย์ เขาตอบแดงก็แดง เขาตอบเขียวก็เขียวเราไม่สนใจ ถ้าเขาตอบว่าเวลานี้เขาอยู่ภายนอกเขตพระจุฬามณี และครูก็เห็นว่าเขาอยู่นอกพระจุฬามณีก็ต้องตอบให้กำลังใจกับศิษย์ ให้กำลังใจตามความเป็นจริง เพราะนี่คำตอบของคุณถูกต้องคุณจงมั่นใจ ว่าเวลานี้เมื่อจิตอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ มันไม่มีอุปาทาน ในเมื่อมันไม่มีอุปาทานมันก็บอกถูก สมมติว่าบางคนเห็นพระจุฬามณีเป็นสีทอง บางคนเป็นสีเงินบางคนมีสีแก้วขาวบางคนมีแก้วผสม ถามว่าคนไหนถูก ก็ต้องตอบว่าถูกทุกคน ถูกตามกำลังจิตของบุคคลผู้ฝึก เพราะว่าพระจุฬามณีจริงๆเป็นแก้วเจ็ดประการ แก้วเจ็ดประการก็คือแก้วเจ็ดสีแก้วชั้นดีของดาวดึงส์ ในเมื่อสมาธิของผู้ปฏิบัติยังอยู่ในวงแคบ ก็จะต้องเห็นเฉพาะจุด สีอะไรก็ใช้ได้มัวหรือมืดก็ใช้ได้เราต้องการเท่านั้นต้องการกำลังใจ ครูก็จงให้กำลังใจกับศิษย์ว่านี่คุณมั่นใจได้แล้วนะ กำลังใจของคุณที่ออกมานี่มันถูกต้องตามความเป็นจริง แต่ความจริงในตอนนั้นลูกศิษย์อาจจะรู้ตัวเองว่าดอกแดกดอกแดก มันแน่หรือไม่แน่มันใช่หรือไม่ใช่ดีไม่ดีกูไม่ได้เห็นอะไรเลย แต่พูดออกไปตามจิตสั่ง ถ้าจิตอยู่ในสมาธินะ ถ้าจิตอยู่ในสมาธิถ้าจิตไม่สั่งมันพูดไม่ได้ ไม่เหมือนอารมณ์ที่คลายสมาธิแล้ว ถ้าหากว่าจิตก็อยู่ในสมาธิจิตสั่งตามนั้น บางทีครูจะต้องถามนำ ว่าเห็นพระจุลามณีไหมเวลานี้คุณยืนอยู่ที่นั่นแล้ว ลูกศิษย์ก็ต้องตัดสินใจว่าครูเขาเห็น ก็แน่ใจว่านี่เรายืนอยู่ใกล้พระจุลามณี ก็ตอบว่าใช่ แล้วพอใช่พอครูบอกว่านี่จิตใจของคุณดีแล้วตอบถูกต้องให้มั่นใจในความรู้สึกของคุณ เพราะอันดับแรกต้องใช้จิตสัมผัส และต่อมาในระยะที่สองครูก็แนะนำว่าเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระจุลามณี เราก็ตัดสินใจเลยเข้าไปเลย มันจะเข้าไปทางไหนเห็นไม่เห็นก็ช่างมันนึกว่าเข้าไปกลางพระจุลามณี แต่ว่าส่วนใหญ่เมื่อคืนนี้ฝึกคนอันดับแรก อย่างด็อกเตอร์ปริญญานี่ แกเพิ่งมาฝึกใหม่ ให้ลาพุทธภูมิตัดสินใจตอนแรกก็รู้เหมือนกันว่าแกมืด บอกว่าเวลานี้ถึงพระจุลามณีหรือยังแกมีความเข้มแข็งพอ พอมีความรู้สึกว่าถึงพระจุลามณี พอต้องการเอาให้เข้าพระจุลามณีแต่อยู่หน้าประตูก่อน พออยู่หน้าประตูให้รวบรวมกำลังใจนึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้า ตั้งใจตัดขันธ์ห้าตัดพระโพธิญาณพระปรารถนาพระโพธิญาณมาก่อน ว่าการตัดอารมณ์พระโพธิญาณก็เพื่อปรารถนาจะทำกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร เพื่อจะช่วยช่วยสืบอายุศาสนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมาร เพราะต้องมีเวลาถึง สองพัน ปีเศษ ขอสมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ช่วยโปรดให้ข้าพระพุทธเจ้ามีอารมณ์แจ่มใส เมื่อลูกศิษย์จะจำเป็นนะว่าถ้าอาจารย์พูดแบบไหนตัดใจตามนั้นทันทีไม่ใช่รอเขาพูดจบแล้วมานั่งนึก พอพูดจบถามเธอว่าพอเห็นพระจุลามณีหรือยัง เธอตอบได้ทันทีเลยว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ายืนอยู่หน้าประตูเข้า นี่บรรดาศิษย์ผู้ฝึกต้องจำไว้นะว่าเรื่องกำลังใจนี่ ขั้นแรกก็พุ่งมันส่งเด็ดไป เขาว่ายังไงก็ว่าตามนั้นพอเดี๋ยวเดียวแต่ถ้ากำลังใจมันมีความจริงมันก็เกิดด้วยกำลังใจ อารมณ์มันก็สายยาวตาไปดูเราไม่ได้แบกหูแบกตาแบกปากไปด้วย การพูดกันในสมาธิก็ใช้อารมณ์จิต ถึงแม้ว่าจะเห็นรูปเป็นปากแต่ที่นั่นมีสภาพเป็นทิพย์ไม่จำเป็นต้องใช้เสียง เสียงเขามีในความเป็นทิพย์ คุยกันยังไงก็ได้แต่ไม่ได้ใช้ปาก เราตอบไปตามความรู้สึก สิ่งที่รับจากคำตอบก็คือความรู้สึกของเรา ให้เข้าใจตามนี้ แล้วครูก็จงเข้าใจ เมื่อเธอเข้าไปในพระจุลามณี จึงให้ขอกราบลาทูลถอมทูลตาลาพุทธภูมิโดยในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้ถามว่าเห็นพระพุทธเจ้าหรือยัง เธอตอบว่ารู้สึกมัว ให้ตัดสินใจตัดขันธ์ห้านึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้า แล้วให้สัญญาว่าการถอนจากพุทธภูมิก็เพื่อจะช่วยประกาศพระศาสนา ให้พระศาสนาครบทรงอยู่ห้าพันปีตามกำลังปัญญา เพียงเท่านี้เธอก็ตอบได้ว่าเห็นพระพุทธเจ้าลางๆความเห็นนี่ไม่ที่ลูกตา ถ้าสีขาวถ้าแท่นสีขาวเท่านี้เราพอใจความแจ่มใสหรือไม่แจ่มใสนั่นอยู่ที่ลูกศิษย์ไม่ที่อยู่ที่ครู อาคาตาโรตถาคตาพระพุทธเจ้าตรัสว่าตถาคตเป็นเพียงผู้บอก แต่ถ้าบอกไปแล้วครูลูกศิษย์ยังดื้อยังด้านอยู่ ก็เกินวิสัยของครูที่จะสอน ตอนนี้จุดการแนะนำของครู ให้การสอบถามนี่ก็รู้สึกว่าบางทีครูผู้สอบถาม อาจจะถามจุกจิกเกินไป ที่ได้บอกไว้แล้วว่าเราอย่าลืม ว่าจงเราจงคิดว่าเวลานี้เราสอนนักเรียนอนุบาล ฉะนั้นเวลาสอบถามอย่าไปถามสอบถามจู้จี้จุกจิก ว่าเห็นพระอินทร์ไหมเห็นคนนั้นไหมเห็นคนนี้ไหมอันนี้ไม่ต้อง ถามตรงไปเลยว่าเวลานี้จิตเข้าพระจุฬามณีได้แล้วหรือยัง หรือว่าเวลานี้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมเอาจุดสำคัญ เมื่อเข้าจุดสำคัญก็สามารถเห็นได้ให้ขับขันธ์ห้าให้มีอารมณ์แจ่มใส ไอ้คำว่าแจ่มใสนั่นก็พอเห็นลางๆรู้สึกลางๆก็ใช้ได้ ตอนนั้นเราก็ให้ตัดใจ ว่าเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตร ทูลถามว่าในชาตินี้ถ้าตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแบบนี้ ข้าพระพุทธเจ้าจะมีโอกาสเข้าพระนิพพานไหม ก็ทูลขอให้พระองค์ทรงแย้มใช้วิธีแย้มพระโอษฐ์หรือว่ายกพระหัตถ์ เพราะว่าเขายังรับคำตอบไม่ได้ แต่ว่าบางคนก็ดีแสนดี เริ่มจับอารมณ์นิดเดียว แจ่มใส จิตเป็นประกายคล้ายเพชร ในคนที่เขาเก่งจริงๆมาก่อนก็มีที่มาฝึกที่เนี่ยอารมณ์เขาเข้าถูกต้องแล้ว แต่ถ้าว่าไม่ได้ฝึกวิชาการนี้โดยเฉพาะ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เพียงแค่อารมณ์จิตปักพระนิพพานอย่างเดียวอันนี้มีอยู่ แต่ท่านผู้นี้อารมณ์ไม่แจ่มใสนักบางทีก็แจ่มใสบางทีก็ไม่แจ่มใส มีบางคนเห็นใสแจ๋วเข้าไปถามไม่มีอะไรสะดุดเลย ถ้ามีสีดำมาก ก็สะดุดมากบางทีไปไม่ได้เลย ถ้ามีสีแดงมากเป็นปีติตัวนี้ระวัง อารมณ์เผลอมีง่าย ฉะนั้นครูผู้ฝึก ควรจะฝึกดูจิตของคนเสียด้วย เราเรียกกันว่าเจโตปริยญาณ เมื่อได้ปัญญาส่วนนี้แล้วก็ไม่ต้องไปฝึกไม่ต้องไปหาว่าเจโตปริยญาณเขาเป็นยังไง เพราะว่ากำลังเขาปัญญามันคลุมเพื่อนได้อยู่แล้ว คือเวลาที่จะฝึกตั้งใจจะไปหาคนไหน ทูลถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าจิตของคนนี้มีลักษณะลักษณะสีเป็นอะไร ถ้าเป็นสีดำมากเขามีกังวลมาก ดีไม่ดีคนประเภทนี้เราก็เข็นไม่ไหว ก็ต้องอาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่วยขับกำลังใจคือโมหะและวิชาที่ครอบงำจิต หรือว่าความกังวลห่วงใยนั้นให้สลายไปจากอารมณ์จิตของเขา นี่แล้วก็ต้องเล่นวิธีลัดกันแบบนี้แล้วเข้าไปสอบ เวลาสอบอย่าห่างจากพระพุทธเจ้าต้องขอพระพุทธเจ้าช่วยเสมอ เมื่อจับจุดดาวดึงส์ได้แล้วจุดที่สองก็คือนิพพาน แนะนำเพียงแค่สองจุดเท่านั้น อย่าไปแนะนำเห็นเทวดาองค์นั้นไปเห็นวิมานนี่ไหมเสียเวลาเปล่า นั่นไม่ใช่สาระสำคัญในการฝึก สาระสำคัญที่เราต้องการก็คือมีอารมณ์จิตเข้าถึงพระนิพพานหรือเปล่า ถ้าเข้าถึงนิพพานไม่ได้ถึงดาวดึงส์ให้นั่งจอแค่ดาวดึงส์นั่นแหละเราก็ไปฝึกคนอื่นต่อไป ถ้าจะเข็นปนิพพานได้เราเข็นอย่าไปพาเที่ยว อย่าไปคิดว่าข้างซ้ายเทวดาองค์ไหนข้างขวาเทวดาองค์ไหนอันนี้เสียเวลาเปล่า ไม่ใช่สาระสำคัญที่เราต้องการในอันดับแรก อันดับแรกต้องการนำคนวิ่งให้ถึงธงชัยคือพระนิพพาน ในเมื่อเขาเข้าไปนั้นในพระจุลามณีได้ ในเมื่อเขาเข้าไปในพระจุลามุนีได้แล้ว ถามว่าเห็นพระพุทธเจ้าไหม เห็น เราก็ทูลขอ ว่าคนนี้จิตใจในระหว่างนี้ อยู่ในขั้นฌานโลกีหรือฌานโลกุตระ ทรงใช้คำอธิษฐานให้เขาใช้คำขอด้วยการให้พระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์โดยว่ายกพระหัตถ์ สมมติว่าถามว่าคนนี้ให้ก็ถามกราบทูลถาม ก่อนจะทูลถามให้ตัดขันธ์ห้าเสียก่อน ถามว่าห่วงตัวไหมตัวจะตาย ตัวสกปรกหรือเปล่าหรือสะอาด คนที่เราเคยรักเวลานี้มีความรู้สึกเป็นยังไงเขาสะอาดหรือสกปรกอยากจะรักเขาต่อไปไหม ห่วงใยในทรัพย์สินไหมถามให้รอบๆไปในเขตของพระอนาคามี ในเขตของพระอนาคามีก็คือตัดกามฉันทะ ในการตัดรูปสวยเสียงเพราะรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศอย่างนี้เป็นต้น หรือกลิ่น หรือว่ากลิ่นหอม ถามในลักษณะในจุดของพระอนาคามี ถอยหลังมาถามถึงศีล ว่ามั่นใจในศีลว่าบริสุทธิ์ไหม ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ แกไปก็ไปได้เรานำไปเดี๋ยวเดียวจิตว่างอาจจะนิวรณ์เดี๋ยวเดียว กลับมาก็อาจจะลงนรกก็ได้ มันไล่เบี้ยของศีล คิดว่าศีลนั้นให้บริสุทธิ์ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์สักตัวเดียวไปไหนไม่ได้ เวลานี้ปรากฏว่าเทปหน้าที่หนึ่งจะหมดไป ก็ขอรอประเดี๋ยว ขอเปลี่ยนหน้าเทปฟังหน้าสองต่อไป